นั่งอยู่อยู่อยู่ในอยู่ในอยู่อยู่ในอยู่ใน
บางหยา เดินมา บางหยาชุดเขา คอยคอยคอย เดินมาเดินมาชื่ออะไรชื่ออะไร บางหยานะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นนาทีที่พันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้านำกำลังชุดสืบตำรวจภูธรภาคเก้าและจังหวัดพัทลุงบุกไปจับกุมตัวนายวีรวัฒน์อายุ หกสิบเอ็ด ปีค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุงในข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะแล้วก็เรียกว่าหลบหนีมา สิบห้า ปีหลังจากที่ สิบสี่ มกราคม ห้าสาม เขาก่อเหตุร่วมกับพวก สาม คนใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงนายกอหลัดชาวบ้านในพื้นที่หมู่ เจ็ด อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงเสียชีวิตหลังจากนั้นนายวีรวัฒน์ลงจากรถหยิบอาวุธปืนสั้นของผู้เสียชีวิตนี่แหละจ่อยิงศีรษะซ้ำนายวีรวัฒน์รับว่าตอนนั้นเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยแพ้เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านสองครั้งเป่าประกาศว่าจะก่อเหตุยิงเขาก่อนหน้านี้ตัวเขาเคยมอบตัวแล้วเขาอ้างอย่างนี้แต่ตำรวจในพื้นที่ไม่รับจนกลับเข้าพื้นที่ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ญาติผู้เสียชีวิตมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ผมเป็นมือใหญ่ครับ
แล้วเราอยู่
เขามายิงผมนี่ครับยิงผมเขาประกาศยิงผมเลย ไปหาข้อมูลได้เลยครับแต่ว่า แต่ผมก็ใจกฎหมายคือกฎหมาย